อัปเดตกันหน่อย อัปเดต อัปเดตไก่ไป นี่
ย้ำมาพี่ก็ได้หรอกมะ
สวัสดีครับ ทุกท่านครับ
มันห่างหมูโพด
มา มื้อนี้ สูตรเด็ดสูตรลับ สิเฮ็ดขาหมูต้มใส่หม้อแรงน้ำให้เบิ่ง ตุ๋นขาหมูบ่เฒ่า เมนูบ่
แม่
หมูก็ล้างแล้ว
ซอส ซอสไอ้นั่นนะซอสเจมีไหม
หยิบช้อนให้หน่อย เป็นลูกมือหน่อยวันเนี้ย
แล้วพริกไทยตัวเองอ่ะ ก็
นี่ไงมาเอานี่ไง
ก็ผงพริกไทยน่ะ ซอสเจมีอยู่ผงพริกไทยเห็นไหมลูกเออ
นี่ผงพริกไทย มา
อ่ะน้ำตาลโรย หมักใส่ซอสเรียบร้อย
อ่ะ
แล้วทำไมต้องหันหน้าเข้าไปแกแต่หันมานี่
นี่เลย ทุกคน
สากกระเบือชุบหัวซะบ่
อืม หมักก่อนหมักก่อน นะตะแกรงล่าง
บ่ล้าง
หมักก่อนนะจ๊ะ นี่ พริกไทยห้อย
พอพอพอ
ต้องใส่หลาย แล้วก็ตามไปด้วยซอสหอย
เปิดจักเทื่อไปใส่ได้หลายไหม
ใส่แล้วนี่
ใส่หลายๆ
พอแล้วน้ำมันเค็ม
มันจะได้เข้มๆไหม
ซอสหอยทุกคน ซอส ใส่
อีตานีแพงของใส่ของ
น้ำปลา ใส่
น้ำตาล
น้ำตาลใส่แล้ว ผงนัว แล้วก็รสดี
พ่อแล้วมันบอกว่าใส่
<coughs> พอแล้วอืม เหม็นดี
รู้ไหมว่าเราลืมอะไรเราเห็นก้อนเลือดหมูเห็นไหม
เออ เห็นอยู่
เอามาทำเกาเหลาเลือดหมูอ่ะพรุ่งนี้อ่ะ
เห็นอยู่ เลือดหมู
พาเราแวะซื้อได้ไหม เลิกงานมาตอนเช้าจะได้ซื้อทำกินเลย
สูตรผมหรอกเนี่ยนี่บ่เกี่ยวกันหรอก
หมักใส่ทีเดียวไปเลย
อันนี้ก็สิให้ เมียล้างให้ก่อน ผมจะได้เอามาสับสับสับ
เอาหากบักซี่มีบ่
ใช่ รากผักชีไง
มาเนี่ยยกมาทั้งถุงเดี๋ยวเราทำให้
มันผักไอ้นี่ยังใช้ได้อยู่เนี่ยผักชีฝรั่ง เออ ใส่มือเลยพี่น้อง มันมันจึงเข้ากัน ให้เครื่องมันเข้ากันก่อน มักไว้มักไว้ มักไว้ก่อน ใส่มือเลย ฟับ ถ้าไม่หมัก เครื่องมันสิบ่เข้า นี่ ต้องหมักไว้ดีๆเลย ต้องหมักให้มันเข้า หมักไว้ก่อน เอาแต่หัวรากมันล่ะมันมาลงให้เครื่องมันเข้า พอดีครับไอ้ ไปอันนี้ไว้เนาะ พอดีไปตลาดมาก็เลย ได้เอาออกจากตู้เย็นพอดีเลย หมักมันไว้ หมักไว้หมักไว้หมักไว้ นี่หมักไว้แบบนี้ล่ะ
เอ้า
เอาลงปั๊บ เธอเอาฝาใส่ซีลยางไว้เด้อ นั่นซีลยางมันอยู่นั่นเห็นบ่ อยู่หม้องข้างกระติบข้าวน่ะซีลยางมันน่ะ ขาหมู ขาหมูแบบนี้ล่ะ มันสิมันสิกินได้ทั้งกระดูกเลยบัดทีนี้เดี๋ยวทุกคน ผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ซื้อมาแต่ไทยประกันบ่
แม่นเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อว่ามันหยังมันสิกินได้อีหลีบ่ พี่น้องเอาไว้ถ้าเบิ่งเอา ใส่เกลืออยู่บ่
บ่มันสิเค็ม
บ่ใส่ดอกเนาะมันสิเค็ม
ใส่น้ำเหยาะๆเอา
มันไม่ได้สิน้ำหยดๆไม่งั้นกระดูกมันจะ
ฮะ
เปื่อยได้จั่งใดล่ะ
ใส่อะไรไม่ใส่น้ำเลยเหรอ
อืม ฉันขอน้ำล้างมือหน่อย ทีเนี้ยฉันจะเออพอดีได้มื้อนี้ผมได้ผู้ซอยผมก็เลยสบายไป มีผู้ช่วย ไม่ต้องเยอะเธอมานี่มา ขอบคุณครับล้างมือก่อนครับทุกคน
ล้างละเทหากัน
บ้าเปล่า
ของมันจะแซ่บ
อ่ะ เติมน้ำทีเนี้ย
เยอะไหม
เยอะ
เดี๋ยวมันก็แห้งเองใช่ไหม
ล่างโอเค
ล้าง ล้างแบบนี้
ใส่ซีลยางก่อน
นี่บอกจำนี่
เอาอีกดิ
แก๊สกู
มันจะได้เปื่อยๆพอ
แก๊สกูจะถึง
มา เดี๋ยวมันสิ มา
เศษก้นมันแน่น่ะขาดำอยุติด เปลืองแก๊ส
นี่เด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวสิเขาแพนกล่องอยู่
ต้องแพน
จักหน่อย
รู้แล้ว
เบิ่งเด้อ ดูดีๆนะครับทุกคน
ห้ามจืดนะ เอาน้ำราดด้วย
บ่คาวครับ
ทอดสี่ทุ่ม
สูตรนี้บ่มีคาว ทำดี
ตัว
ทำดีมากสูตรเนี้ย
ตัวเองก็เอาน้ำมันรินกลับคืน
ใช่ไงก็รู้อยู่ ก็เป็นมวยอยู่เด้เลยนี่
นึกว่าจะให้แต่เราสอน
มีข้าว นะครับ ปั๊บลงไป ค่อยดูนะครับ เสียบไป
มา
เสียบไป ปิดฝาเลย ชึบ นี่คือฝาหม้อแรงดันทุกคน ถ้าแผ่นกล่องมาเถอะ ซึบ
นี่คืออะไร
แผ่นกล้องมา แล้วเรามาเบิ่งกันว่าสิใช้เวลาเท่าใด
ก็ต้องเร่งสูดดอก
มันแก๊สเบิดแล้วตัวนี้
ห่วยเจ้าสิเร่งให้มันสูดหยัง
มันได้ส่ำนั้น สุดแล้ว
บอกว่าอย่าไปเร่ง
ไปไปพ้อกันให้มันสุกก่อน
เป็นสิมานั่งอยู่
นี่ครับท่านผู้ชม หน้าตา ต้มขาหมูบ่เธอ นี่ประมาณนี้ล่ะ แซ่บๆกันเลยครับ